ว้ายบุ๋มบอกแล้วว่ากลางคืนมันไม่ธรรมดาทุกคนดู โอ้ไม่ มันผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเราเลยใจจริงอยากให้มีแค่ชั้นเดียวแต่ตอนนี้อยากให้มีสองชั้น <laughs> มันยังอยู่อ่ะทุกคนมันฆาตกร สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า กันนั่นเอง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะทุกคนประเด็นก็คือ บุ๋มจะพาทุกคนมาดู map map หนึ่งที่บุ๋มเคยพยายามเล่นหนึ่งร้อยวันนานมาแล้วแต่นี่บุ๋มเข้าไปเช็คเรียบร้อยแล้วคือทุกอย่างมันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงและนี่ก็คือ Minecraft หนึ่งร้อยวันเป็นนางเงือกค่ะทุกคนเป็นนางเงือกยังไงใช่ไหมบุ๋มจะลงน้ำให้ทุกคนดู นี่คือเวลาเราลงน้ำเราจะเป็นนางเงือกแบบนี้คือตอนนั้นน่ะบุ๋มจำได้ว่าบุ๋มเข้ามาทำซีรีส์นี้เนี่ยได้ประมาณนี้แหละสามสิบเจ็ดวันเนี่ยนะคะทุกคนแต่ว่าไม่เล่นต่อเพราะว่ามีปัญหากับคอมนะคะไม่ไหวนะคะเกม crash บ่อยมากเราก็เลยต้องหยุดเล่นซีรีส์นี้ไปค่ะทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งที่บุ๋มยังทำค้างไว้ยังไม่เสร็จก็คือการทำบ้านนั่นเองค่ะและในวันนี้ค่ะทุกคนแน่นอนบุ๋มจะมาสานต่อสิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จกันก็คือทำบ้านนั่นเองอ๋อถ้าหากใครอยากจะดูว่าเอ้ยซีรีส์นี้บุ๋มเล่นไปถึงไหนนะคะตอนนั้นเนี่ยบุ๋มจะแปะคลิปเก่าไว้ให้ดูด้วยแล้วกันนะคะทุกคนว่าบรรยากาศในเกมมันเป็นยังไงแต่แบบ shader มันอาจจะคนละตัวกับที่บุ๋มใช้ตอนนี้นะคืออันนี้เป็น shader ตัวโปรดนะคะทุกคนก็เอามาใช้ด้วยเฮ้ยแต่คือแบบคิดถึงอ่ะพอมาเห็นสภาพตัวนี้แล้วคือแบบอืมบ้านยังทำไม่เสร็จเลยต้องบอกตรงๆว่ามัน crash บ่อยจนแบบว่าเราไม่สามารถเล่นต่อไปได้นี่ค่ะทุกคนมันก็เลยดำเนินการได้มาถึงประมาณนี้แล้วของทุกอย่างก็คือก็ยังอยู่อยู่เลยนะแล้วความพิเศษของซีรีส์นี้ก็คือ นอกจากเราจะเป็นนางเงือกได้แล้วนะคะเวลาดำน้ำเห็นไหมมันจะอากาศไม่ลดเลยเพราะว่าเราเป็นนางเงือกนะคะแล้วก็ยังมีหมู่บ้านใต้น้ำอะไรแบบนี้ด้วยสุดยอดมัน Amazing บุ๋มบอกเลยและที่สำคัญมีศัตรูทางทะเลที่น่ากลัวมากๆอีกด้วยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนพาทุกคนมาย้อนวันวานแล้วก็มาทำโปรเจกต์การสร้างบ้านหลังนี้ให้เรียบร้อยกันดีกว่าแต่ว่าของบุ๋มตอนนี้บุ๋มไม่รู้เลยว่าอันไหนดีของไม่ดี <laughs> แต่ว่าของที่อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือจะอยู่บนเรือเพราะว่าเราจะอาศัยอยู่บนเรือด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบนเรือเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะในยามค่ำคืนไม่อยากจะบอกว่า mod นี้เนี่ยนอกจากจะมีพวกศัตรูที่อยู่ทางน้ำแล้วเนี่ยตอนกลางคืนพวกซอมบี้ต่างๆนะคะทุกคนโหดมากเกราะให้เรียบร้อยเออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำนั่นนี่นู่นคือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นซีรีส์นี้ได้ขนาดไหนนะคะทุกคนเอาเป็นว่ามาลงแบบให้ทุกคนหายคิดถึงกันก่อนว่าเอ้ยมันมันเคยมีซีรีส์นี้ด้วยนะ <laughs> ของเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วก็มีคอยดราก้อนที่เก็บไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ด้วยแฮะโอเค อุ้ยมีห้อง enchant ด้านบนด้วยโอ้อุ้ยโคตรจะเลิศแต่เรือลำนี้ อยู่บนเรือแล้วก็ได้นะเนี่ย แต่ไม่เอาเออเดี๋ยวเราไปทำบ้านนะต้องเก็บของให้มันดีๆแต่ตอนนี้อยากได้ไม้จำไม่ได้ว่าแต่ละที่เป็นยังไงแต่มันมีแท่น warp เมื่อกี้เราลอง warp ไปดูกันดีกว่าอยากไปดูตรงนี้ โอเคที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยหน่วงมาก เฮ้ยมี emerald ของมัน gen ใหม่ป่ะนี่น่าจะไม่หรอก โอ้ตรงนั้นมีเรือ <laughs> มีเรือโจรสลัดอยากได้ต้นไม้สวยๆอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ โอ้หน่วงโอเคตอน warp มันจะหน่วงๆนิดนึงปรากฏว่าที่นี่คือหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านกลางทะเลอย่างนั้นหรอ โอ้มีที่แบบนี้ด้วยแฮะสุดยอด <laughs> คือมันสุดยอดจริงๆตอนที่เล่นคือแบบทุกอย่างเป็นน้ำหมดนะคะแล้วแบบพวกหมู่บ้านเนี่ยมันจะอยู่แบบเนี้ยถึงได้เสียดายที่ผมเล่นไม่จบนะคะทุกคน <laughs> อุ้ยมีแสงเหนือด้วยหรออุ้ย เกินไปเปล่า แต่แป๊บหนึ่ง ก่อนจะชื่นชมอ่ะนี่ไงเออเรากลับบ้านก่อนอ่ะจังหวะนี้ไม่คิดอะไรมากค่ะทุกคนขอนอนก่อน <laughs> ขอนอนก่อนแล้วเราก็จะวาร์ปไปอันนี้บุ๋มแบบตั้งชื่ออะไรเนี่ยมั่วไปหมดเลย อันนี้มีแต่หินนะดิ โอเค บุ๋มว่ามันน่าจะแค้นบ่อยๆเป็นที่นี่แหละเป็นที่ตอนที่เราวาร์ปนี่แหละ หมดแล้วโอเคกลับบ้าน <laughs> มีแค่นี้นะคะทำเรือก่อนอู้ยเรือเรนโบว์น่ารักเวอร์ อ่ะอันนี้เราจะตรงไปก่อนนะคะเพราะบุ๋มเห็นต้นไม้ข้างหน้าเราต้นหนึ่งมีเรือด้วยนะคะเนี่ยแล้วมันเรือดีไม่ดีเนี่ยเอ๊ะเหมือนเคยขึ้นไปแล้วด้วยแสดงว่าเราต้องจัดการไปแล้วดีเราถึงขึ้นไปได้ โอ้โอ ไม่มีของอะไรเลยบุ๋มน่าจะโดไปเรียบร้อยแล้วไปตัดไม้ได้หรือเปล่านี่ไงไม้สีชมพูที่บุ๋มพูดถึงชีวิตจะลืมกินข้าวไปถึงไหนตัดไม้กัน โอเคตอนนี้อยากจะได้ไอ้นี่ไปด้วยอ่ะมันไม่ยากอุ้ย ไม่ยากแต่ไม่สวย <laughs> มันต้องเหมือนไว้ใต้น้ำเท่านั้นปะตอนนี้บุ๋มก็จะกลับนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันต่อเลยดีกว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละเนาะอุ้ยถ้าได้ไม้สีนี้มาด้วยบุ๋มว่ามันจะสวยด้วยเนี่ยมาเลยแล้วกันไม่ต้องไปถึง Nether เราก็มีใช้ได้อุ้ยไปประดับหลังคาน่าจะสวยนะเนี่ยคือแบบอยากได้ทุกอย่างตอนนี้ไม่เว้นขอขอนะคะถึงไม่ได้หลังคาแบบที่หวังแต่คิดว่าเอาไปทำน่าจะดูเป็นนางเงือกมากขึ้นนะคะ <laughs> โอ้ What is this มีมังกรด้วยหรอจำไม่เห็นได้ว่าเคยมีมังกร <laughs> อะไรกันเนี่ยโอเคได้ของกลับมาพอสมควรนะคะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยบุ๋มจะทำหลังคาแบบน่ารักนะคะทุกคนคือถ้าเริ่มทำหลังคาป่านนี้เสร็จไปนานแล้วโอ้แล้วก็กระจกเผากระจกไว้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวขุดทรายเอาจากแถวบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> เอาจากแถวบ้านนี่เลยกว่าจะได้เริ่มบอกเลยว่าบ้านหลังนี้กว่าจะได้เริ่มใช้เวลาในการสร้างส่งปีเพราะสร้างไม่เสร็จ <laughs> งง <laughs> อุ้ย ทำประตูไป Nether ได้นี่เราอาจจะได้ไม้ชมพูเข้มนี่เพิ่มค่ะ มาเก็บค่ะ ต้องใช้กระจก อันนี้จะตัดไปเผื่อทำเป็นบ้านใต้น้ำด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว part นี้นะคะ บุ๋มขอทำบ้านบนบกก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าหากใครอยากดูการทำบ้านใต้น้ำของนางเงือกคนนี้อีกนะคะ <laughs> เรียกตัวเองว่าเป็นนางเงือก หมายถึงในเกมอะนะ ถ้าใครอยากดูบ้านนางเงือกแบบที่เป็นใต้น้ำนะคะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทำต่อให้ดูอย่างแน่นอน เพราะว่าบุ๋มก็อยากเล่นต่อเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้บุ๋มหาทางไป Nether ด้วยดีกว่า แล้วต้องการไม้สีเข้มๆเพิ่ม เพราะว่าบุ๋มจะเอามาทำเป็นกรอบหลังคา มันน่าจะ so cute น่าดู แต่มันยังไม่เห็น monster เลยเนาะ คือแบบตอนที่บุ๋มเล่นคือ monster มันน่ากลัวมาก มันไม่ใช่ monster แบบพวกผีนะ มันคือพวกสัตว์น้ำพวกปีศาจนะคะ ตอนนี้บุ๋มต้องการของที่อยู่ใน gravel ออกมานะ เราจะไป Nether อ่ะได้แล้ว โอเคปะ ปึ๊บปึ๊บ อืม หนึ่งสองสาม อือฮึ เอ้ยพอดี ชอบ ยอด very good มา ได้เวลา ปูดิง นี่บุ๋มอาจจะเคยไปแล้วก็ได้นะคะเนี่ย มันดูไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย เราต้องเข้าไปก่อน <laughs> ถึงจะรู้ มา แล้วไม่เก็บของเลยนะ ถ้าเข้าไปตายนี่คือเสียใจนะเนี่ย โอ้ โอเค โอเค biome อะไรเอ่ย ไม่อยากรู้ว่าลง biome ไว้ใน Nether ด้วย โอ้โอ้โอ้ มีอะไรแปลกๆไปหมดเลย แคคตัสเหรอ ไม่ใช่ เอ้ย แล้วบุ๋มไม่ได้ทุกเวลาเลยงง ว่าไม่ได้ ไม่เคยเห็นมาก่อน ลงอะไรไว้เนี่ย <laughs> เฮ้ย Nether กลายเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน It's crazy บุ๋มบอกเลยว่า crazy มาก ขอเก็บ bone ไว้ก่อนนะคะ แต่บุ๋มอยากได้อะไรด้วยตอนนี้บุ๋มอยากได้สิ่งเดียวก็คืออยากได้ไม้ <laughs> ขอไม้สีชมพูเพิ่มได้ไหม <laughs> เราจะไม่ไปไกลกว่า โอ้โห แล้วตรงที่เกิดนะ พอจะมีต้นไม้ไหมอ่ะ <laughs> อยากได้ต้นไม้อ่ะ ฮึบ อุ๊ย <laughs> มันเป็นบลอสซัมสักอย่างเป็นดอกไม้นะคะ มันไม่ใช่ไอ้ที่เราขุดๆกันนะคะทุกคน มันคือแร่อะไรไม่รู้นี่ต่างหาก มันไม่ใช่ โอ้ตายเจอแต่ของไม่คุ้นเคย โอเค บุ๋มว่าตอนนี้เรากลับกันดีกว่านะคะทุกคน Nether มันต้องเดินทางแบบจริงจังมันถึงจะได้ของที่เราว่ามา ใจจริงอยากให้มีแค่ชั้นเดียว แต่ตอนนี้อยากให้มีสองชั้น <laughs> หนึ่ง สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อือฮึ ไม้อันนี้สวยนะคะ แต่ว่าเราต้องปอกเปลือกน้องนิดนึง เพราะว่าเปลือกน้องไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า แล้วบุ๋มก็จะปอกเปลือก ปึ๊บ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  อ่ะ เรียบร้อย อือฮึ อือฮึ โอเค คือเราสามารถใส่กระจกได้แบบเบิ่มๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นทางเข้าชั้นสอง ชึบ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 โอเค ต่อไปก็จะเป็นหลังคานะคะ ซึ่งในส่วนของหลังคาบุ๋มต้องการให้มีหินนะคะ วางรอบๆไปก่อน ปึ๊บปึ๊บอืม ตอนแรกว่าจะทำแบบหลังคาทรงสูง แต่ใจหนึ่งก็อยากทำหลังคาทรงธรรมดา <laughs> ทุกคนแบบ อุ้ยมันก็สวยทั้งสองแบบนะ ทำเป็นหลังคาโดมไม่ได้ เพราะว่าบ้านเรามันเป็นแบบยาวอะดิ งั้นเราเป็นหลังคาทรงสูงลองดูก่อนแล้วกันนะ monster จะมาก่อนไหมเนี่ย โอเค แล้วก็วางหินเป็นหลังคาสูงไปก่อน บุ๋มจะได้วางสีฟ้าๆแบบสมใจ ปึ๊บ ก็วางอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ยสุด <laughs> อืม หินหมด โอเค ทำโต๊ะคราฟข้างบนเลย monster อย่าเพิ่งมานะ อืม อืม โอเค ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย หลังคาเนี่ยบุ๋มจะไม่ขึ้นมานอนบนนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันกว้างไม่พอ <laughs> อ่ะ เราจะใช้อันนี้กับอันนี้ในการวางมาทั้งหมดเลย วางสลับกัน นี่ สวยดีนะ ได้มาจากเนเธอร์นะคะ แต่มันมีไม่เยอะดิ อืม โอเค อีกฝั่งหนึ่ง จะพอไหม <laughs> อาจจะต้องไปหามาเพิ่มนะคะ อุ้ยสรุปอันนี้จะหมดก่อน ฮัลโหล อืม หมดนะคะหรือจะเอาอันนี้อีกหกอัน ก็พอได้อยู่ อ่า โอเค พอได้ และตรงกลางเนี่ยบุ๋มทำอันนี้มาพอดีนี่ว่ะ มา ชึบชึบวางมาให้เชื่อมกันเรียบร้อย เฮ้ย very good ไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ เอานี้ปิด ปึ๊บ ปึ๊บ อือฮึ เดี๋ยวหาไฟไปวางนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็อีกฝั่งนึง บุ๋มว่าบุ๋มกระโดดขึ้นมาก็จบละ ปึ๊บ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  โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันต่อ ว้าย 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 บุ๋มบอกแล้วว่ากลางคืนมันไม่ธรรมดาดูดู โอ้ไม่ มันผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเราเลย มาจากไหนก่อน นี่คือเหตุผลที่ทำไมส่วนหนึ่งบุ๋มต้องนอนเรือสินะ <gasps> โอ้ย นอนบ่ได้ monster โอ้ย อ้า What is this? Oh โอเค How? ว้าว Oh my god เกินไปเปล่า คือมันเกินไปอ่ะ ปิดก่อน ปิดก่อน วาร์ปไปนอนที่อื่นก่อนได้ไหม <laughs> อ่า ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ปะ อ่า โอเค จบปัญหาค่ะทุกคน วาร์ปไปนอนที่อื่น <laughs> ก็มันนอนไม่ได้อ่ะ เออเราจะนอนได้ไหมที่นี่ เราต้องหาบ้านนอนก่อน จำไว้บ้านหลังนี้นะคะ มีเข็มทิศ โอเค พร้อมเดินทาง ขอสักหลังนึงเหอะ ลุงขอนอนด้วยหน่อยให้มันเช้า โอเค ขอบคุณค่ะ เป็นคืนที่น่ากลัวมากนะคะทุกคน กรุณารอสักครู่ ขอกลับไปบ้านก่อนทุกคนว่าสถานการณ์มันจะโอเคหรือยัง มันจะไปกันหรือยัง โอเค แล้วเมื่อคืนนี้คือแบบอะไรเอ่ย monster รายล้อมมาก นี่หลังคาบ้านของเรา โอ้ลืมมากระจก ไม่เสร็จก็เพราะว่าวิ่งไปวิ่งมานี่แหละ กระจกจ้าบอกข้าเถิด ปิง ไป บ้านมันจะได้เสร็จสักทีไม่ใช่ไร โอ้ เป็นไฟ โอ้ไม่ สวยมาก เดี๋ยวไปเก็บมาอีกเลย ขึ้นสักตรงนี้ อืม เรียบร้อยโอ้ยลืมวางโต๊ะคราฟก่อนนะคะ บันไดนี่ทำมาแล้วก็อย่าให้เสีย <laughs> เอาไปเป็นทางขึ้นซะเลย ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็สามารถวางไม้มะฮอกกานีนะคะ แบบนี้ อ่า ได้อยู่ทุกคน อ๋อ เมื่อกี้บุ๋มสังเกตว่ามันมีช่องโหว่ที่ใดที่หนึ่งด้วยนะคะ นี่ไง ปั๊บ อืม แล้วก็กระจกของเราพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อสักครู่ แต่ก่อนกระจกจะพร้อมนั้นมันมีส่วนอื่นนะคะ อย่างเช่น ข้างล่างเนี่ยมันคงจะไม่เปิดโล่งซะทีเดียว บุ๋มจะให้มันเป็น feel feel นี้ อืม แค่นี้พอ เพราะมันเป็นชั้นล่างเราไม่ต้องชมวิวอะไรมากมาย แต่ว่าชั้นบนค่อยเปิดนะคะ อุ้ยอีกฝั่งนึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนี้บุ๋มเปิดกว้างๆได้นะ เออ แล้วก็ก็วางอันนี้ไป อ่า ก็วางกระจกให้เรียบร้อย อืมฮึ ข้างหน้าก็เอาแค่นี้พอ แต่ว่าอันนี้ <laughs> ประหลาดกว่าชาวบ้านเขาบุ๋มว่าต้องเปลี่ยน ให้เป็นไม้เหมือนกันดีกว่า จะได้ไปในทิศทางเดียวกัน อือฮึ ถ้ามันเข้าไปบล็อกหนึ่งนี่แหละ จะได้ดูเป็นทางเข้า ฟึบ อืม เรียบร้อย แล้วก็จะเหลือทางด้านบนนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้ว ด้านบนบุ๋มก็ใส่อย่างนี้ไปเลยก็ได้นะ ต้องการความโล่งๆอยู่แหละ แต่ความแบบว่าทำมาไม่พอเนาะ <laughs> มันอาจจะวางไม่ได้แบบต่อเนื่องนะคะทุกคน เออ ส่วนข้างบนตรงนั้นอยากให้มันเป็นแบบอะไรสว่างสว่าง อืม จริงๆอยากได้ glowstone มาวางมากเลยนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้ บุ๋มขอวางเป็น trapdoor trapdoor เป็นไงบ้าง โอ้ ดูได้ โอเค โอ้ สว่าง <laughs> ใช้ Frost Magma ดีกว่าค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปหลายรอบ <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจเลยจริงๆ ขายนิดเดียว Frost Magma ไม่ทำไม่บ้านบึ้มใช่ไหม <laughs> ขอร้อง เออ ปิด ให้มันแบบเข้าไปหนึ่งชั้นนะคะทุกคน มันออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อืม พร้อมตรงนี้กับตรงนี้เปลี่ยนเป็นบันได อ่า โอเค หางาน หางานให้ตัวเองเพิ่มอีกแล้วนะคะ จุดๆนี้เราจะไม่ยอม <laughs> เราจะไม่ยอมเสร็จงานง่ายๆกันอย่างแน่นอน มันไม่สว่างอย่างที่คิดนะเนี่ย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปเอา sea lantern ก็ได้ค่ะ ตอนนี้อันเนี้ยมันต้องเป็น pattern นี้ นี่เห็นปะล่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ ถ้าบุ๋มวางอันนี้มันจะแปลกๆไหม <laughs> สีสันน่ะ แต่มันถือแล้วมันสว่าง แต่ไม่รู้ว่าเวลาวางจริงมันสว่างหรือเปล่า ปึ้ง แล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่ ต้องวางบันไดก่อน ปึ้ง ปึ้ง แล้วก็ trapdoor trapdoor หายไปไหน เฮ้ย trapdoor หาย <laughs> จะเสร็จอยู่แล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ ทำตรงนี้ของเรา ต่อไปเราไปปรับตกแต่งบ้านให้มันดูเป็นนางเงือกนางเงือกมากกว่านี้ดีกว่า จริงๆ ถ้าได้พวกแบบเอ่อปะการังมานะคะ บุ๋มว่ามันจะสวยกว่านี้มาก แต่แบบว่า <laughs> บุ๋มไม่ได้มีที่ขุดไอ้นั่นไง มันก็เลยเอามาไม่ได้ แต่เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาเพิ่มนี่สวยมาก อืม ตรงนี้ก็ได้มั้ง อุ้ย ไอ้แคคตัสนี่ก็ดูดีนะ ต้องวางยังไงอ่ะ ต้องวางบนพื้นของอันนั้นอย่างเดียวอ่ะ แล้วกล่องมันถือได้ไหมอ่ะ ถ้าผมไม่ได้ลงหมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวใกล้ค่ำแล้วต้องรีบไปนอน <laughs> กลัว เข็ดมาก iron chunk ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีไข่อะไรแบบนี้ด้วยหรอ เฮ้ย อยากลองอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยววางประตูก่อนแล้วกันนะคะ ก็คงจะต้องเป็นไม้มะฮอกกานีนี่แหละ วางประตู ปูดิง แล้วก็กระจกอีกบางส่วนนะคะ เพราะว่ายังไม้หมด โอเค บ้านเราเสร็จชั้นล่างแล้วนะคะ เหลือวางรอบๆข้างนอก แล้วก็ตกแต่งอีกนิดนึง มันก็จะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ไปนอนกันดีกว่า <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย ต้องวาร์ปไปนอนที่อื่นกันเลยทีเดียวนะคะ เจอ monster เข้าไป โอเค สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน มาดูบ้านที่น่ารักสดใสของเรากันดีกว่า เป็นยังไง โอ้ บ้านนางเงือก เฮ้ย ได้นะ มันก็ดูเป็นสีนางเงือกออก เราเหลือวางรั้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการวางรั้วกันในวันนี้ โอ้ โอเค ไม่เยอะอย่างที่คิดแฮะ แล้วก็ลองเอาไปทำเป็นรั้วดู โอ้ ดูดีกว่าที่คิดแฮะ โอเค นี่แหละ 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 แบบที่ต้องการ เหลือวางด้านบน ไม่น่าพอนะคะเนี่ย อ่าฮะ อุ้ย เอ้ย พอดี เกินไปเปล่า อ่ะ จากนั้นบุ๋มก็เหลือวางไฟนะคะ อืม นี่ไง ไอรอนเรามี เราทำไฟเล็กๆ อันนั้น ปึ๊บ เริ่มจากหมักตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก่อนเลย เอ้า หมดแล้ว โอเคปะ วาง อุ๊ย อย่าพึ่ง แต่ว่าตอนแรกบุ๋มไม่ได้จะให้มันเป็นอย่างนี้ดิ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่พอนะเนี่ย ลืม บุ๋มลืมวางอันนี้ข้างบน โอเค เพราะว่าเราจะได้วางไฟได้ แบบนี้ อ่าฮะ สักสองหลอดแล้วกันนะ โอเค จริงๆมันก็ได้นะ อืม เรียบร้อยค่ะ ข้างบน เหลือวางเตียงก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เฮ้ย นี่ แต่ผมว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองวางรั้วดูว่ามันจะหายไหม อืม ก็อาจจะพอได้อยู่ แต่มันต้องใช้เยอะกว่านี้มากๆนะคะทุกคน เสียดายตรงนั้นแหละ ตรงที่มันไม่มี ก็วางได้แค่นี้ โอเค ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้เรามีเยอะกว่านี้เราค่อยมาวาง ตอนนี้ผมอยากทำไฟเพิ่มอีกสักดวงหนึ่ง ไฟมาปาก ปึ๊บ ปึ๊บ เย่ ก็อีกอันนึง <laughs> นึกว่าพอเลยเมื่อกี้ ชึบ โอเค เฮ้ย เรียบร้อย เอ้า ข้างบนยังไม่เสร็จอีกแถวนึงนี่หว่า บุ๋มมังไม่เสร็จแล้วเนี่ย ไม่เห็น อ่า จริงๆ ถ้ามีเก้าอี้นั่งด้วยใดๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยเหรอ โอเค ไม่มีเลย นี่ อืม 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 อุ๊ย สูงไป อืม จบ ห้องนอนก็เสร็จแล้ว เหลือแค่เอาเตียงมาใส่นะคะ แล้วผมก็จะไปเอาอันนี้มาเพิ่มด้วย งั้นเราไป Nether กันเลย จำได้ว่าเอามาจากใน Nether นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ มีหรือเปล่านะ ตรงนี้ดูไม่มี มันจะอยู่สูงๆหรือเปล่า อุ้ย โอ้ไม่ คือเมื่อกี้ รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ตาย ทุกคนเชื่อไหม แต่ที่บุ๋มไม่ตกใจอ่ะ เพราะว่าเราตกลงไปแล้วไง <laughs> นึกว่าไม่มีสูงขนาดนั้นเฮ้ย แล้วคือมันสูงมาก ลงไปแบบนี้ไม่ได้ ต้องทำที่ขุดก่อนนะคะ ตายตรงไหนนะ น่าจะตรงนี้นะคะ โอ้โห สูงมากแม่ ลงไปกับอันนี้ได้ไหมอ่ะ น่าจะได้เนาะ ฮึบ อู้ คนอะไรตายสองรอบ โอ้ บุ๋มมาพร้อมกับบล็อกดังนั้น เราก็จะได้ความระมัดระวังมากขึ้นไป เย่อุ้ย มีแร่อะไรในเนเธอร์ด้วย ขอเก็บไปศึกษาหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ น่าจะต่อยเจ็บ แต่ก่อนอื่นขอเอาของก่อนได้บ่ อ้าย กระโดดข้ามหัวไปเลยอ่ะ เก็บของคืน เก็บของคืน ขอของคืนได้ไหมโอ้ย คุณ คุณ คุณคะ คุณ คุณ คุณพี่ คุณพี่คะ คือเราจะไม่คุยกันหน่อยเหรอ อุ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง บุ๋มว่าบุ๋มสู้ได้ แป๊บหนึ่งคุณพี่ ดิฉันตกใจ เลือดเต็มหน้าเลย ไอ้ตัวนี้มันต้องโดน สั่งสอน นี่ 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 คืออะไรอะ magma slime magma slime no ออกจากตรงนี้ไม่ได้ทุกคน มันยังอยู่อ่ะทุกคน มันฆาตกร จะตายแล้วนี่ ตาย อ้าว ก็คือแค่นี้เลย ทิ้งอะไรไว้ให้ เจล คำถามคือ <laughs> ตายหลายรอบคุณทิ้งให้ไว้เจล สร้อย อันนี้ทิ้งไม่ได้เลย ไม่ชอบ ไม่ชอบ อยู่เฉยๆ ไม่ชอบ ไปทำชุดได้นะคะ บวกแปดเลย โอ้ อันนี้บวกหก ดีกว่าอันนี้ซะอีกนะเนี่ย แสดงว่าเป็นของดีเก็บได้ อืม อืม สิ่งที่เราต้องการอยู่ที่ใด <laughs> บุ๋มไปได้มาจากที่ใดนะ นู่นนู่นเจอแล้ว โอเค ถึงแล้วเป้าหมาย มันสวยอะเอาไปตกแต่งเยอะๆเลย มันสว่างด้วยนะประเด็น ไปค่ะ เราอย่าไปสำรวจที่อื่นไกลเลยตอนนี้บ้านบุ๋มมันจะไม่เสร็จสักที เย่กลับบ้านได้ โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้เวลากลับบ้านกันสักที อ่า มืดค่ำแล้วด้วย โอ้ย ตายกลับบ้าน อืม ที่นอนอยู่บ้านนี้ก็ไม่มี บุ๋มว่าบุ๋มต้องเอาของไปเก็บแล้วก็ ไปเอาที่นอนมาแล้วนะคะทุกคน อ้าวนอนไม่ได้ โอเค งั้นก็วาร์ปไปนอนที่อื่น <laughs> ไม่ใช่ปัญหานะคะ โอ้ย อ้าว ทำไมไหม้อย่างนั้นน่ะ สดชื่น ที่นี่เป็นที่หลบภัยชั้นดีของเราเลยค่ะทุกคน <laughs> คือเจอผีวาร์ปหนีนอนเลย <laughs> ไม่กลัวแต่อย่างใด อ่า กลับมาบ้านแล้วจ้า เริ่มจากวางไฟ เอ้ย สวยชอบ <laughs> really like มากอะ ไว้ตรงนี้ได้ปะเอ้ย ดูดิ โอ้ เต็มไปหมดอะ เยอะเกิน วางไว้ข้างในแทนดีกว่า อ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ทางเข้าบ้านสักหน่อย ตรงนี้ อือ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยว นี่ไง มีพอดีเป๊ะ คิดมาแล้ว นี่ เห็นปะล่ะ ไม่สวย แบบนี้ไม่สวยเลย เดี๋ยววางโต๊ะคราฟไว้บนบ้านด้วย พร้อมกับกล่องเก็บของนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็กัน อือฮึ อันนี้บาเรล อ่าฮะ โอเค วาร์ปไว้สักตรงไหนดี เอาแบบถึงบ้านเลยดีกว่า นี่ โอเค เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น หน้าตาบ้านของเรา เดี๋ยวพาออกไปดูไกลๆกันสักนิดนึง เต้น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 ชวบ นี่เลย บ้านของบุ๋มนะคะ ทุกคนที่ทำมาทั้งหมดใน อี พี นี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วอยากดูบุ๋มทำบ้านใต้น้ำในซีรีส์นี้ต่อเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้ อุ๊ย วู้ฮู้ <laughs>